สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้นะคะเล่าสู่กันฟังเรื่องมหาวิทยาลัยในประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะนี้อ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะก็คือเป็นคู่มือที่กรมการศึกษา เขาให้มานะคะปี สองพันยี่สิบ August เนาะก็คือน้องชายของนี้นะคะสอบผ่านตานซิปเมื่อปี สองพันยี่สิบแล้วพอผลสอบออกมาคะแนนออกมาใช่ไหมคะเขาก็ จะเปิดนะคะให้เราอะไปซื้อฟอร์มพอเราไปซื้อฟอร์มแล้วเขาจะมีหนังสือเล่มนี้มาให้เป็นคู่มือนะคะเกี่ยวกับนะคะมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะว่ามหาวิทยาลัยไหนคะแนนเท่าไหร่เราจะต้องเรียนอันไหนนะคะเขาก็จะมีในนี้ให้เราหมดเลยเนาะมหาวิทยาลัยในประเทศเมียนมานะคะที่คนอยากเรียนมากที่สุดนี่จะเรียงลำดับนะคะตามที่คู่มือหนังสือที่เขาให้มาเลยนะคะอันดับแรกเลยก็คือ มหาวิทยาลัยแพทย์นะคะรองลงมาก็มหาวิทยาลัยทันตแพทย์รองลงมาก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการปรุงยามหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับยาแผนโบราณมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับพยาบาลนะยงกุ้ง University มันตะเล University อ่าแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์นะคะมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีอีกนะมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับอวกาศแล้วก็เครื่องบินอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็อันนี้ก็คร่าวๆนะคะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะว่ามหาวิทยาลัยแพทย์ปีนี้เป็นยังไงเนาะก็คือมหาวิทยาลัยแพทย์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะเขารับผู้ชาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มหาวิทยาลัยแพทย์จะต้องเรียนทั้งหมด เจ็ด ปีนะคะหลังจากเรียนจบแล้วก็ต้องไปทำงานให้กับทางรัฐอีก สาม ปีหลังจากนั้นก็สามารถออกมาเปิดคลินิกหรืออยากจะเรียนต่ออันนี้ก็แล้วแต่เนาะนักเรียนที่จะเรียนได้นะคะก็จะต้องมีบัตรประชาชนนะคะเป็นสัญชาติเมียนมาหรือเป็นสัญชาติแอถ้าแอเนี่ยก็จะเหมือนก็จะหมายถึงเหมือนเหมือนอย่างเช่นอินเดียหรือจีนที่เพิ่งเข้ามาอยู่แล้วยังไม่ได้บัตรประชาชนสัญชาติเมียนมาแต่ก็ยังจะมีบัตรที่แสดงว่า มาอยู่ในประเทศนี้นะอันนี้ก็สามารถเรียนได้นะคะมาดูมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะคะที่ชื่อเสียงโด่งดังมากเนาะตึกอาณานิคมอังกฤษที่ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในสมัยก่อนนะคะในอาเซียนสมัยก่อนเนาะก็มาดูกันว่าเขามีกฎอะไรยังไงไหมนะคะมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจำกัดจำนวนนักเรียนไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนค่ะซึ่งถ้าเป็นคนต่างจังหวัดที่อยู่ไกลกับกรุงย่างกุ้งนะคะถึงแม้คะแนน คุณน่ะจะติด ยี่สิบหก วิชาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ก็ตามแต่โควต้าที่เขาจะรับ เด็กต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆเนี่ยมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีที่ย่างกุ้งก็เหมือนกันนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะรับเด็กนักเรียนชายแค่ สองร้อย ร้อยยี่สิบ คน เด็กนักเรียนผู้หญิงอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คน รวมทั้งหมด สี่ร้อย คนเท่านั้นค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีย่างกุ้งนะคะ เรียนทั้งหมด หก ปีนะคะ เขาจะรับเด็กนักเรียนที่มีคะแนนฟิสิกส์ chemistry อังกฤษ แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ เยอะที่สุด คือเขาจะเลือกคนที่มีคะแนนสี่วิชาเนี้ย ก่อนเนาะ หลังจากนั้นถ้าเต็มจำนวนที่เขากำหนดไว้แล้ว คนที่กรอกฟอร์มมาที่จะเรียนมหาวิทยาลัยนี้ก็โดนตัดสิทธิ์ก็คือให้เรียนลำดับที่สองที่เขากรอกในฟอร์มนั่นเองค่ะ วิธีการกรอกฟอร์มนะคะนี่ยกตัวอย่างตัวนี้เองละกันเนาะ ก็คือนี่เรียนจบมาสาย Biology ปีที่นี้เรียนเนี่ยคะแนนรวมของนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชื่อพ่อชื่ออะไรเราก็กรอกฟอร์มไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีช่องใหญ่ๆให้เราเขียนอยู่ สิบสาม สิบสี่ ช่องนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยที่เราอยากเรียนมากที่สุด โอเค นี้อยากเรียนแพทย์ แต่คะแนนของนี้ไม่ถึง ฉะนั้นมหาวิทยาลัยแพทย์นี้ตัดทิ้งไป นี้ไม่ได้กรอกลงในฟอร์ม นี้จะกรอกมหาวิทยาลัยที่นี้อยากเรียนมากที่สุด ในนั้นนะคะ ในนั้นก็คืออ่าอย่างเช่น ยาแผนโบราณ โอเค เขียนไปอันดับที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยยาแผนโบราณ อันดับที่สองที่นี่อยากเรียนมากที่สุด มหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ อันดับที่สามที่นี่อยากเรียนมากที่สุด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี อันดับที่สี่ที่นี่อยากเรียนมากที่สุด ภาษาต่างประเทศ แต่เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยที่เรียนเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศเนี่ยมีอยู่แค่สองที่ก็คือมันตะเลกับย่างกุ้ง ซึ่งเราอะเป็นไทยใหญ่รัฐฉานใช่ไหมคะ เราอะไม่ได้ไปเรียนในย่างกุ้งอยู่แล้ว เราอะได้เรียนแค่ที่มันตะเล นี่ก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าไปที่นู่นเนาะ มันก็ต้องไปอยู่หอ เอ่อ ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกนะคะ ก็ ก็ไม่อยากไปเรียนมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ในเชียงตุงเราดีกว่า นี่ก็เลยไม่ได้เขียนมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศลงไปนะคะ ลองลงมาก็จะเป็นฟิสิกส์ อ่า มหาวิทยาลัยเชียงฟองนะคะ Chemistry มหาวิทยาลัยเชียงพองก็แล้วแต่นะก็เขียนไป ทีนี้พอไปถึงในมือเขาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมาดูคะแนนของเรานะคะแนนของเรา อ่ะ อันดับแรกนี่กรอกไว้ก็คือ ปรุงยาแผนโบราณ คะแนนนี้ไม่ถึงเขาก็ตัดทิ้งไป หรือ เอ่อคะแนนนี้ถึงอยู่ แต่เนื่องจากว่า จำนวนจำกัดที่เขาเลือกคนที่มีคะแนนสูงกว่านี้เขาเลือกไว้แล้วแล้วมันเต็มแล้วเขาก็จะตัดนี้ทิ้งไป ลองลงมาก็จะเป็นมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ นี่ก็เลยได้เรียนมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าคะแนนของนี้นะคะ เอ่อน้อยกว่าคนอื่นๆ คือคนที่เขาเขากรอกมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีเยอะ แล้วคะแนนเขาอะมีเยอะกว่าเรา แล้วปีนี้มหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ที่เชียงตุงเนี่ยเขารับแค่ แปดสิบ คน ถ้าเต็ม แปดสิบ คนแล้วคะแนนคนอื่นสูงกว่าเราเนาะ แล้วเขาเลือกเต็ม แปดสิบ คนแล้ว ก็ไม่ถึงนี้เขาก็จะตัดทิ้งไป แล้วก็อันดับที่สามนะคะก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี นี้ก็จะต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี เขาก็จะเลือกกันแบบนี้นะคะ ในเชียงตุงนะคะจะมีมหาวิทยาลัยอยู่สามมหาวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยที่หนึ่งก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะ ทางไปดอยเหมยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คะแนนค่อนข้างสูงเนาะ ฉะนั้นเด็กเทคโนโลยีบางคนนะคะไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะ บางคนก็อาจจะแบบ นิดนึง <laughs> ลองลงมาก็จะเป็นมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์นะคะ ทางไปเมืองลาทางไปหมู่บ้านกัดฟ้านั่นเองนะคะ เด็กคอมพิวเตอร์ก็เนื่องจากคะแนนสูงเนาะแบบต้องคัดเลือกเอาแล้วเขาก็จำกัดจำนวนด้วยนะ ฉะนั้นเด็กคอมพิวเตอร์บางคนก็อาจจะนิดนึงนิดนึง <laughs> นะคะ ถัดไปก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เชียงพองนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงพองเนี่ยก็จะมีหลายวิชารวมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ chemistry เมียนมาประวัติศาสตร์นะคะปัตตานี ภูมิศาสตร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะอยู่ที่นั่นหมดเลย แล้วก็อีกหนึ่งอันเนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยค่ะ เป็น Degree College นะคะที่เกี่ยวกับการศึกษาก็คือคนไหนที่จบตานสิบมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยสามมหาวิทยาลัยนี้ก็ไปเรียน Degree College ได้ที่เกี่ยวกับการศึกษาจบออกมาก็เป็นคุณครูนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ที่นะคะในเชียงตุงของเราเนาะ อ่ะอย่างเช่นนี้ถ้านี้อยากเรียนเกี่ยวกับกฎหมาย มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับกฎหมายในเชียงตุงไม่มี นี้ก็ต้องไปเรียนที่ตองจีนะถ้านี้อยากจะเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาในเชียงตุงไม่มีแต่คะแนนนี้ถึง นี่ก็สามารถกรอกเป็นอันดับแรกได้เลยนะคะ นี่ก็จะได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตองกีค่ะ ก็ในมหาวิทยาลัยนะคะ เราจะสอบกันปีละสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมาดูว่า เราไปเรียนครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะ เพราะว่าชีวิตเด็กมหาลัยเราเราก็อาจจะแบบแอบหนีเที่ยวบ้างนะคะ นัดกับเพื่อนไม่ไปเรียนไม่อะไรอย่างนี้ก็มีเนาะ ถ้าเราไปเรียนไม่ครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่ให้สอบครั้งที่สอง ถ้าไม่ได้สอบครั้งที่สองก็คือปีนั้นอะเราเรียนซ้ำชั้นก็คือเราไม่ได้ขึ้นปีสองเหมือนเพื่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น day เราจะเรียกว่า day ก็คือเรียนทั้งปีเนาะ เรียนทั้งปีแล้วอาจจะมีช่วงที่เป็นหยุดบ้างอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากเรียน day เราสามารถเรียน awaiting awaiting ก็คืออย่างเช่น เอ่อ พ่อแม่อาจจะไม่สะดวกที่จะส่งไปเรียนทุกวัน หรืออาจจะออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ก็คือทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือปีนึงเนี่ยเรียนเดือนนึงหรือสองเดือน อันนี้นี่ไม่แน่ใจนะคะ เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนอกนั้นก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอเรียนจบสี่ปีแล้ว ตอนที่เพื่อนๆได้รับปริญญา เราอ่ะก็ได้รับปริญญาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่า awaiting ค่ะ เราสามารถ ดูจากชุดแต่งกายเขาแล้วเราดูได้เลยว่าเป็นเด็กจากมหาวิทยาลัยไหนนะคะ อย่างเช่นในเมืองเชียงตุง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีผู้ชายก็ต้องใส่เสื้อสีขาว ผู้หญิงก็ต้องใส่เสื้อสีขาวนะคะ แล้วก็นุ่งสลงผ้าสิ้นที่เป็นสีน้ำเงินที่ไม่มีลายอะไรเลยอ่ะอันนี้คือเด็กเทคโนโลยี ถ้าเป็นเด็กคอมพิวเตอร์นะคะ ใส่เสื้อสีขาว ผู้ชายก็ใส่เสื้อขาว ผู้หญิงก็ใส่เสื้อสีขาว ผ้าถุงกับสลงของเราเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าไม่มีลายอะไรเลย อันนี้คือเด็กคอมพิวเตอร์ค่ะ ถ้าเป็นเด็กมหาวิทยาลัยเชียงพองนะคะ เขาก็สามารถใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะใส่เสื้ออะไรก็ได้ใส่แต่ใส่กางเกงไม่ได้ ผู้ชายต้องนุ่งสลง ผู้หญิงต้องนุ่งผ้าซิ่นนะคะ ฉะนั้นจะเป็นลายอะไรก็ได้เนาะเเด็กทางมหาวิทยาลัยเชียงพองเขาก็แบบมีลายสวยๆใส่กันนะ แต่ถ้าเด็กคอมพิวเตอร์กับเด็กเทคโนโลยีก็คือต้องใส่เสื้อขาวกับผ้าสลงสีน้ำเงินสีฟ้าเท่านั้นนะคะ ชีวิตเด็กมหาวิทยาลัยนะคะ มีความสุขไหมนะคะโอเรียนหนักมากนะสำหรับนี้ที่เรียนมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์เรียนหนักนะคะ แต่เราก็มีความสุขนะช่วงไหนก็คือช่วง Fresher Welcome ต้อนรับน้องใหม่นะคะ การต้อนรับน้องใหม่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ หรือมหาวิทยาลัยทางเชียงพองนะคะ เราก็จะมี เป็นเวทีเนาะอ่าแล้วก็ปีหนึ่งจะฟ้อนรำไหมอ่าปีสองจะเต้น cover เพลงเกาหลีไหมนะช่วงนั้นเกาหลีฮิตละ หรือใครจะร้องเพลงไหมใครจะเล่นเป็นตลกไหมแล้วก็ให้ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบมามามาเดินมิสอ่าแล้วก็ใครแบบสมบทบาทที่สุดก็ได้รางวัลไปนะคะ แล้วก็ให้ผู้หญิงเนี่ยทำเป็นสไตล์ทอม ให้เป็นเอ่อ master นะคะ ใครสมบทบาทก็ได้รางวัลไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีการเลือก king กับ queen king ก็คือคนที่หล่อที่สุดในปีนั้นอ่า queen ก็คือคนที่สวยที่สุดในปีนั้นนะคะ ก็จะมีความสุขมากเลย อันนี้ก็คือเป็น Fresher Welcome ของเรา ถ้าทางเทคโนโลยีจัด Fresher Welcome เด็กทางเชียงพอง เด็กทางคอมพิวเตอร์ก็ไปดู ถ้าคอมพิวเตอร์จัด Fresher Welcome นะ เด็กทางเชียงพองกับเด็กเทคโนโลยีก็จะมาดู ส่วนเชียงพองเนี่ยเขามี แยกหลายสาขาใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟิสิกส์จัด Fresher Welcome เดี๋ยวเอ่อ Chemistry จัด Fresher Welcome ต้อนรับน้องใหม่ เดี๋ยวอันนั้นจัด Fresher Welcome ฉะนั้นทางเชียงพองเนี่ยเขาจะมีงานเยอะมากที่สุดเลย แล้วนอกจากนั้นนะคะ เนื่องจากเอ่อถ้าเรียนคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีเนี่ยจะค่อนข้างเรียนหนักมาก แล้วก็แบบเรียนหนักกันอย่างเดียว แต่ก็มีบางช่วงที่แอบหนีเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่ย่างกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยแต่ละที่มันอยู่นอกเมืองแล้วไกลมากใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักศึกษาเขาเนี่ยก็จะมีหิ้วปิ่นโตไปด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่มีมอเตอร์ไซค์ คือเมืองย่างกุ้งห้ามขับมอเตอร์ไซค์อะเนาะก็ต้องนั่งรถเมล์นั่งรถเฟอร์รี่ของโรงเรียนอย่างนี้ไป ฉะนั้นจะกลับมากินที่บ้านมันก็ยากลำบาก เขาก็จะหิ้วปิ่นโตไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่างเช่นมันตาเล เชียงตุงหรือตองกีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่หิ้วปิ่นโตที่มหาวิทยาลัยเราก็มี canteen นะคะก็มี ร้านอาหารเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากเราจะกลับมากินที่บ้านค่ะ นานๆทิ้งเราก็ไปนั่งแคนทีนนะคะ หรือไม่ก็แอบไปนั่งหนองปลาอย่างนี้ก็มีเนาะ ก็อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยในประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะคะ ก็ถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องหรืออะไรยังไงก็เขียนคอมเมนต์ติชมแนะนำนี้ด้วยนะคะ เผื่อที่นี้จะได้ไปปรับปรุงแล้วเอาไปใช้ได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ สุดท้ายอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนินิน in Myanmar ด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ